ท่านนายกอภิสิทธิ์นั้น มันมีวิกฤตหลายครั้งตั้งแต่เป็นนายกถูกไหมครับ มีครั้งไหนที่คุณศิริโชคประเมินว่าเป็นวิกฤตที่หนักหนาสาหัสที่สุด
คือเดิมเนี่ยผมก็คิดว่าวิกฤตในช่วงประชุมอาเซียนนะครับที่โรงแรมรอยัลคลิฟนั่นน่าจะหนักหนาสาหัสที่สุดในความคิดผมครั้งแรกนะครับเพราะวันนั้นเนี่ย ตอนที่เสื้อแดงเนี่ยลุกฮือเข้ามาในโรงแรมรอยัลคลิฟแล้วเนี่ย ผู้นำต่างประเทศเขาก็ตกใจเขาก็หนีกันนะครับ วันนั้นเนี่ยท่านนายกเองเนี่ยก็อยากจะอยู่รอจนกระทั่งผู้นำทุกคนออกไปแล้วก็ปลอดภัย แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านนายกอยู่ตรงนั้นเนี่ยแน่นอนกลุ่มคนเสื้อแดงก็จะไม่หยุดก็จะพยายามไล่ล่าหาตัวนายกให้ได้ วันนั้นเนี่ยผมก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กับนายกเนี่ยแล้วก็บินไปที่สนามบินอู่ตะเภา ในช่วงเวลาที่ airborne ที่อยู่บนอากาศเนี่ยครับท่านก็นั่งเงียบและเห็นสีหน้าท่านเนี่ยค่อนข้างจะวิตกกังวลมาก ผมเข้าใจว่าวันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นว่าท่านเครียดมากเพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ย เวลามีงานอะไรที่หนักๆสาหัสเนี่ยท่านก็จะโจ๊กบ้างแซวบ้างอะไรเงี้ยครับแต่วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นว่าท่านค่อนข้างจะหนักใจ แล้วพอไปที่สนามบินอู่ตะเภาเนี่ย ท่านก็ค่อนข้างที่จะเงียบมาก เหมือนกับว่ากำลังคิดว่าควรจะยุบสภาหรือเปล่า และจะจัดการสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับเพราะเหมือนกับบ้านเมืองเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้ ผมคิดว่านั่นเป็นวิกฤตครั้งแรกที่ผมเห็น ที่ค่อนข้างหนักมาก และผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับโทรศัพท์จากบรรดาสสที่ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องนี้ก็โทรเข้ามา แล้วบางคนก็มาเยี่ยมท่านที่สนามบินอู่ตะเภานะครับท่านก็อยู่จนกระทั่งส่งพวกผู้นำต่างประเทศกลับ นะครับอันนั้นเป็นวิกฤตครั้งแรกที่ผมเห็น
ตอนนั้นคิดว่าอันนั้นหนักที่สุดแล้ว
นะครับ อันนั้นคิดว่าหนักที่สุดแล้ว
แต่ไม่ใช่ในที่สุด
นะครับแต่ไม่ใช่ครับ ต่อมาก็พอท่านกลับมากรุงเทพเนี่ยท่านก็มีการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แล้วก็
ที่กระทรวงมหาดไทย
ครับก็มีที่กระทรวงมหาดไทยแต่ผมคิดว่านั่นไม่ค่อยวิกฤตเท่าไหร่นั่นเป็นเรื่องของความปลอดภัยท่านไม่ได้มีความวิตกกังวลเพราะว่าผมพูดคุยกับท่านตอนหลังท่านก็เฉยๆนะครับแต่ผมคิดว่าอีกจุดหนึ่งที่ท่านค่อนข้างจะ
ครับ
เป็นห่วงก็คือเรื่องของการชุมนุมของคนเสื้อแดงในช่วงเมษาปีที่แล้วนะครับว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้บ้านเมืองกลับมาสู่ภาวะปกติเพราะในขณะนั้น
ที่มีรถแก๊สมีการปิดถนนอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะขณะนั้นมันเป็นเหตุการณ์จลาจลมีการเอารถแก๊สมานะครับมีการปะทะกันระหว่างทหารกับผู้มาชุมนุมที่ดินแดง ซึ่งตรงนั้นก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ผมเห็นว่าท่านมีความวิตกกังวลนะครับแล้วก็สุดท้ายสถานการณ์ก็คลี่คลายลง ผมเองก็เข้าใจนะครับว่าอันนี้วิกฤตที่สุดแล้วนะครับวันนั้นกว่าจะเอาบ้านเมืองที่มันวุ่นวายกลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ยโดยที่ไม่มีการเสียเลือดเนื้อเลยนะครับ ก็เข้าใจว่ามันน่าจะจบตรงนั้นแล้ววิกฤตน่า จะพอแค่นั้นแต่ปรากฏว่าพอมารอบใหม่ครับเมษาปีนี้ครับผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่วิกฤตที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ผมคิดว่าในช่วงวันที่10 เมษายนเนี่ยเป็นวันที่ผมเห็นว่าท่านนายกเนี่ยมีความรู้สึก รู้สึก เครียดมากๆแล้วไม่เคยเครียดอย่างนี้มาก่อน
10 เมษาที่เกิดเหตุที่ราชดำเนิน
เป็น ครับ ใช่ครับ
ที่โรงเรียนสตรีวิทย์กับสี่แยกคอกวัว
ครับ ครับ วันนั้นเป็นวันที่มีการสูญเสียเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับในรัฐบาลของท่านเป็นวันที่มีคนตาย
ครับ
แล้วก็เป็นวันที่ทหารต้องเสียชีวิตจำนวนมาก ผมเห็นว่านั้นเป็นอีกวิกฤตหนึ่งในชีวิตท่านที่ท่านมีอาการวิตกกังวลมากและผมก็เข้าใจได้ครับว่า คนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยก็ไม่อยากให้มีการสูญเสีย พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องตอบสังคม
ครับ
นะครับจะต้องมีคนประณามว่าเป็นฆาตกร มีคนประณามว่ารัฐบาลฆ่าประชาชนผมคิดว่าจุดนั้นเป็นจุด ที่นายกเนี่ย จะต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งจะยุบสภาหรือเปล่าสองจะลาออกไหม หรือว่าสามเนี่ยจะพยายามทำให้บ้านเมืองกลับมาสู่ภาวะปกติเหมือนเดิม ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับภาวะการกดดันไม่รู้ว่าจะคุมทหารอยู่หรือเปล่าตำรวจจะทำงานไหมผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตที่มากที่สุดนะครับ
มีอะไรที่ทำให้ นายกอภิสิทธิ์ข้ามพ้นวิกฤตตอนนั้นได้ ในความเห็นของคุณศิริโชค
ผมคิดว่าความอดทนครับ ความได้เป็นคนรอบคอบ และเป็นคนความได้เป็นคนที่ฟัง ความเห็นของทุกคน นะครับ
แต่อย่าลืมนะว่า คนทั่วไปก็กดดัน บอกว่าเป็นศูนย์อยู่เฉยบ้าง ไม่เห็นทำอะไรหน้าที่จะลุยสักทีหนึ่งอะไรต่อมีอะไรกดดันกันอย่างมหาศาลตอนนั้นผมเองอยู่ข้างนอกก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลาตกลงนายกว่าไง
ผมอยู่ในสถานการณ์นั้นตลอดนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา2 เดือนที่อยู่สช.เนี่ยผมก็อยู่กับนายกเนี่ยก็เห็นครับว่าสถานการณ์นี้มันกดดันจริงๆ ผมเนี่ยรับโทรศัพท์แทนนายกก็หลายครั้งนะครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้อาจารย์เจิมศักดิ์ฟังว่า ในช่วงที่มันมีปัญหาจริงๆเนี่ย เวลารับโทรศัพท์นะครับ จะมีคนโทรเข้ามาบอกทำไมนายกไม่ลุยเลย
อืม
ไอ้พวกที่ชุมนุมนี่มันทำผิดกฎหมายมันมีอาวุธมันก่อการร้ายฆ่าก็ไม่เป็นไรตายสัก200
อืม อืม
300ก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็ด่านายก พอวางสายปั๊บเนี่ยรับอีกสายหนึ่ง ไอ้ฆาตกร คิดหรือว่าจะอยู่ประเทศได้ฆ่าประชาชนถึงขนาดนี้ อาจารย์เจิมศักดิ์เห็นว่า คือสังคมมันแตกแยกมาก ฝ่ายนึงก็ให้ลุยฝ่ายนึงก็หาว่าเป็นฆาตกร เพราะฉะนั้นแรงกดดันตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้ความเป็นผู้นำของนายกเนี่ย มันเด่นขึ้นมาท่านต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับประเทศนี้ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นถูกต้องแล้วก็คือจะต้องมีความรอบคอบใช้เวลาจนสุดท้ายนี่ก็ค่อยบีบพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ
อืม
จนเนี่ยผู้ชุมนุมเนี่ยออกมากกว่าเข้า เสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็จะยุติการชุมนุมไปเอง
มีคนยังวิจารณ์ว่าช้าไป จะว่าไง
ผมคิดว่าถ้าคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยได้เข้าไปในที่ชุมนุมเนี่ยครับจะรู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันไม่ใช่เป็นการชุมนุมแบบปกติเหมือนที่ต่างประเทศเขาทำกัน ผมเนี่ยเคย ในช่วงที่มีวิกฤตนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปนั่งกินข้าวเนี่ยข้างนอกแล้วก็เจอกับฝรั่งคนหนึ่งซึ่งเป็นคนอังกฤษเป็นทหารนะครับ เขาก็พูดคุยกับผมพอรู้ว่าผมอยู่กับท่านนายกเขาก็บอกว่าเดิมทีเขาก็เข้าใจแบบนี้ว่าทำไมไม่ลุยเข้าไปเลย
อืม
เข้าไปสลายการชุมนุมปล่อยให้มันยืดเยื้ออย่างนี้ได้ยังไง จนกระทั่งเนี่ยเขาเดินเข้าไปในที่ชุมนุมเนี่ยเข้าถึงบางอ้อ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการชุมนุมแบบปกติมันเหมือนค่ายทหารเลย มีทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์มี
อืม
คนในชุดดำนะครับมีกาดมีอะไรเขาบอกว่าถ้าเขาประเมินเนี่ยถ้าเข้าไปสลายเนี่ยคนต้องตายอย่างน้อยเป็นพัน
อืม
และถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำตรงนี้แหละครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่า
อืม
สังคมไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าเรื่องขององค์ความรู้เนี่ย มันยังไม่พอ
ครับ
บางทีเราได้รับข้อมูลไม่มากพอที่ตัดสินใจแต่เราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าน่าจะทำอย่างโน้นน่าจะทำอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าสังคมมีองค์ความรู้เหมือนเมืองนอกนะครับทุกคนเนี่ยจะรับข้อมูลเท่ากันและสามารถที่จะวิเคราะห์ได้มันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
ครับ สายตาของทหารอย่างพลเอกนินาถมองว่าช้าไปไหมครับ
ครับ ผมมองในแง่ดีนะครับผมมองในแง่บวก การที่เนิ่นนานมาถึงในจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นว่าหลายคนที่ไม่นึกไม่ฝันก็แสดงตัวตนออก
อืม
มายืนในที่โล่งแจ้งให้เห็นตัวตน เนี่ยครับ
ที่ออกมาแสดงให้เห็นตัวตน
ผมก็เข้าใจว่าครับ ครับ
ทำให้สังคมรู้ว่าใครเป็นใคร
ครับ
ทหารหรือตำรวจหรือพลเรือน <laughs> หรือต้องเป็นการบ้านไปคิดเอาเอง
<laughs> ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ